นี่เป็นภาพของพังสีเวยอายุ 65 ปีนะครับระหว่างที่เข้ารับการรักษาจากสัตวแพทย์โรงพยาบาลช้างของมูลนิธิเพื่อนช้างที่จังหวัดลำปางครับ คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ผ่านเพจของมูลนิธินะครับในช่วง 20 วันที่ผ่านมา กลายเป็นภาพสุดท้ายในความทรงจำที่ช้างเชือกนี้ยังมีชีวิตอยู่โดยมีคนเข้ามาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปเป็นจำนวนมากครับช้างตัวนี้เนี่ยป่วยหนักด้วยอาการท้องผูกนะครับแล้วก็ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา สัตวแพทย์ให้ยาวิตามินควบคุมการติดเชื้อแล้วก็ประคบด้วยสมุนไพรครับแต่อาการไม่ดีขึ้น เมื่อตรวจด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ก็พบว่าลำไส้ใหญ่นั้นมีการฉีกขาดมาช่วงหนึ่ง หากปล่อยนานกว่านี้เนี่ยช้างจะทรมานมากครับเพราะลำไส้ที่ขยายใหญ่จะไปดันกดช่องอกทำให้ช้างหายใจไม่ออกแล้วก็อาจจะช็อกตาย ประกอบกับพังสีเวยเนี่ยอายุมากแล้วนะครับทีมสัตวแพทย์ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มาช่วย ขอทำความเข้าใจกับเจ้าของช้างให้เซ็นยินยอมให้ฉีดยาเพื่อให้พังสีเวยเนี่ยจากไปอย่างสงบครับ
ค่ะถ้าไปดูที่ Facebook ของนางสาวโซไรดาซานวาลาประธานมูลนิธิเพื่อนช้างก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแสดงความเสียใจกับการจากไปของพังสีเวยด้วยนะคะข้อความบางส่วนนั้นระบุว่าพังสีเวยทรมานมากแสดงอาการปวดท้องอย่างที่สุดความทรมานนี้ควรยุติโดยเร็วเพื่อให้พ้นความเจ็บปวดทางเจ้าของเข้าใจและอนุญาต วันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปประกอบพิธีส่งพังสีเวยก่อนที่จะมีการใช้รถแบ็คโฮขุดหลุมแล้วก็ทำการฝังซากในพื้นที่ของมูลนิธิเพื่อนช้างด้วยค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลช้างมูลนิธิเพื่อนช้างแนะนำเจ้าของช้างให้ระมัดระวังเรื่องการให้อาหารนะครับไม่ควรให้อาหารที่ย่อยยากเพราะอาจเกิดอาการท้องผูกถ่ายไม่ออกแล้วก็เป็นอันตรายสำหรับพังสีเวยเนี่ยไม่ใช่ช้างเชือกแรกครับที่โรงพยาบาลช้างทำการุณยฆาตที่ผ่านมามีช้างหลายเชือกนะครับที่ป่วยหนักในลักษณะนี้แล้วสุดท้ายสัตวแพทย์ต้องตัดสินใจฉีดยาให้จากไปอย่างสงบครับ